อ่าละครับน้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมอาร์มนายทีเคนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มท่าเต้นบีบอยนะคนดูนะ แบบอะไรเนี่ย <laughs> แบบตะโกนท่าเต้นบีบอยอะไรแบบชื่อแบบตะโกน มาเดี๋ยวท่าเต้นเขาเท่อยู่นะ เหมือนจะเป็นท่าเต้นหมู่นะเนี่ย แถมน่าจะมากับชุดอันตัวนี้มั้งดูทรงอ่ะใช่ปะแต่ผมสุ่มเก้าเพชรนะเก้าเพชรนะแค่นั้นแหละ อืม มาดีกว่ามา เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอันนี้มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ยชุดนี้ก็น่าสนใจนะ โอ้ยชุดนี้พี่ไม่มีเลย โอ้ยชุดนี้ก็น่าสนใจ เอาพวก skin ปืนแล้วกัน อืมอึ๊บ อึ๊บ อ๋อนี่จิ้มอะไรอันนี้อะไรวะ อ๋อนี่ชุดนี้พี่ไม่รับ อันนี้ออกไปปึ๊บ มา พี่จะมาขออนุญาตสุ่มชาเต้นบีบอยนะครับสุดหล่อ มากันเลยดีกว่า เจ้าวันนี้เก้าเพลงของพี่นะครับสุดหล่อ อุ้ย ได้ปืนคิดคู่ครับ มาดีกว่าสุ่มต่อมาที่สิบเก้าเพลงนะครับสุดหล่อว่าจะเกลือหรือเปล่า ความเกรียมอยู่ในสายเลือดครับสุดหล่อ มาดีกว่า โอ้โห มาดีกว่าหกสิบเก้าเพจท่าต่อไป ท่านี้จะหมดอยู่ที่เท่าไหร่เราจะไปนับกันดูดีกว่าอู้อันนี้มีเดี๋ยวดิ ปะ ขออนุญาตแล้วละกัน ขออนุญาตแล้วละกัน มา ร้อยเก้าเก้าแล้วละกันร้อยเก้าเก้าแล้ว ต่อไปจะเป็นสี่เก้าเก้านี่ก็สุดหล่ออุ้ย เหมาหมดตู้ฮะสุดหล่อ จังหวะนี้ยังไงแล้วก็โยกย้ายสัจจะโพกโยกย้าย อย่างตึงโยโยโย ที่ผมปิดเสียงแล้วนะครับพอดีแบบ เสียงเพลงมันดังนิดหน่อยนะครับฟุหล่อนี่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเต้นให้ดูแล้วกัน
Chegou a hora.
มันจะเป็นเด็กฮิปฮอปฮิปฮอป เราจะเป็นเด็กฮิปฮอป มากันเลยดีกว่าฟุหล่อ ทางนี้ออกก่อน มาดีกว่า เราจะมาเต้นท่าฮิปฮอปกันเนาะฟุหล่อ นี่นะ ครับท่าฮิปฮอปโย
Chegou a hora.
เชดอย่างตึงโย เอ๊ะ ชอบตอนจบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับจุ๊ม.